Binance นะครับหรือ CEO อย่างชางเพิงเจาได้ออกมาประกาศนะครับว่าเขาจะร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเพื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับฉะนั้น รายละเอียดเนี้ยสำคัญมากๆเพราะว่า ชางเพิงเจาจะมีการ ทำสำนักงานใหญ่เกิดขึ้นนะครับซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปรับชม หลังคลิปนี้กันนะครับ ไปรับชมกันครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับเนื่องจากวันนี้ชางเพิงเจ้านะครับก็ได้ออกมาประกาศว่า เขาต้องการร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเพื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเขาถอยทีละก้าวเขายอมปฏิบัติแล้วหรือว่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในตัวข่าวด้วยกันในตัวข่าวเขาบอกว่าชางเพิงเจ้านะครับ CEO ของ Binance ได้กล่าวว่าจะร่วมงานอย่างใกล้ชิดกับงานกำกับดูแลทั่วโลกเพื่อให้ได้มาซึ่งปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับ ชางเพิงเจ้าได้โพสต์ทวิตเมื่อวันอังคารเกี่ยวกับทิศทางสำหรับเว็บเทรดอย่างชางเพิงเจ้ากล่าวว่า Binance ได้มีการจัดงานแถลงข่าว 1 ชั่วโมงเต็มนะครับเพื่อพร้อมแชร์ข้อมูลอัปเดตความสำคัญเกี่ยวกับบริษัทต่างๆและได้มีการพูดถึงบริษัทกำลังเดินนะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายตามกฎระเบียบที่หน่วยงานกำกับดูแล โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มของเขานะครับที่มีการมีเรื่องกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรหรืออะไรพวกนี้นะครับพร้อมที่จะทำตามกฎระเบียบอย่างทั่วโลก Binance กลายเป็นที่เพ่งเล็งนะครับของหน่วยงานหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นแคนาดา อิตาลี ญี่ปุ่น ฮ่องกง ลิทัวเนีย อังกฤษและไทยนะครับโดยเฉพาะอังกฤษก็จะเจ็บหนักที่สุดแต่ก่อนหน้านี้ทาง Financial Conduct นะครับ Authority หรือ FCA ได้ออกมาให้คำเตือนถึงเว็บเทรดอย่าง Binance และได้สั่งให้ดำเนินการกิจกรรมควบคุมในประเทศอังกฤษในขณะเดียวกันสหรัฐก็กำลังสอบสวน Binance US ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรืออาจจะพัวพันกับสิ่งที่ได้เงินมาในคราบสีเทานั่นเอง ฉะนั้น ชางเพิงเจาต้องพลิกสถานการณ์ Binance ครั้งนี้ให้ได้และเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างไรนะครับซึ่งในตัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่าท่ามกลางปัญหาทั้งหมดเกี่ยวกับ Binance และความพยายามในการปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับชางเพิงเจาได้พูดถึงวิธีการทำงานนะครับและพลิกสถานการณ์โดยทวิตล่าสุดเขาได้อธิบายถึงขั้นตอนต่างๆนะครับที่เว็บเทรดเขาจะเดินตามในอนาคต อันใกล้นี้นะครับหนึ่งในปัญหาเหล่านี้ก็คือ Binance ไม่มีสำนักงานที่ใหญ่อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเลยดังนั้นชางเพิงเจานะครับกล่าวเขาจะมีการจัดตั้งสำนักงานใหญ่ระดับสากล เพื่อให้หน่วยงานกำกับดูแลสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ในคำพูดของชางเพิงเจานะครับในการแถลงข่าว1ชั่วโมงเขาพูดไว้อย่างนี้ว่าเราจะปรับตัวให้เข้ากับกฎระเบียบใหม่เพื่อมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้ของเราเขากล่าวว่า Binance จะได้เริ่มมีกระบวนการใบอนุญาตและการอนุมัตินะครับซึ่งกรอบทางกฎหมายอยู่แล้วในการอนุญาตในการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตชางเพิงเจากล่าวว่ากระบวนการดังกล่าวได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับทั้งเอเชียแปซิฟิกลาตินอเมริกายุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกานะครับ เราจะทำงานกับหน่วยงานกำกับดูแลอย่างแข่งขันเพื่อสร้างกรอบทำงานของคริปโตเพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้นะครับมาจากข้อมูลของ Siamblockchain นะครับได้พูดเอาไว้ตรงนี้นะครับ หัวเรื่องนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับทำไมชางเพิงเจาเนี่ยเริ่มดิ้นแล้วนะครับคือเริ่มออกมาปฏิบัติตาม กฎระเบียบของ หน่วยงานนะครับอย่าง FCA ครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ การแบนนะครับตอนนี้ เว็บเทรดอย่าง Binance เนี่ยโดนแบนทั้งหมด3สกุลนะครับทั้งออสเตรเลียนะแล้วก็อังกฤษนะครับ2อันหลักเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ พวกยูโรนะครับก็โดนอย่างหนักเลยทำให้ชางเพิงเจ้าเนี่ยต้องออกมาแก้แล้วล่ะนะครับก็คือว่าสร้างความไว้ใจแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์โดยการสร้างสำนักงานใหญ่นะครับซึ่งผมคิดว่าสำนักงานใหญ่เนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้ พวกหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้แต่น่าจะเป็นการตรวจสอบที่ยาก ต้องดูเหมือนกันว่าชางเพิงเจ้าเขาจะแก้โดยการเอาสำนักงานใหญ่ไปตั้งไว้ที่ไหนนะครับก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับซึ่งวันนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันว่า Binance จะไปต่อยังไงนะครับแล้วผมเชื่อว่าวางแผนของ Binance เตรียมไปต่อแล้วล่ะนะครับฉะนั้น Binance ได้มีการจัดตั้งนะครับรวมถึง พนักงานต่างๆที่รับสมัครงานเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็คนสำคัญด้วยในแต่ละโซนในแต่ละพื้นที่เพื่อจะช่วยสนับสนุนแพลตฟอร์มของ Binance หรือบริษัท Binance ให้สามารถต่อสู้กับสภาวะกดดันได้ในอนาคตฉะนั้นตอนนี้ Binance ยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อจะ เข้าไปต่อสู้อีกก้าวหนึ่งนะครับยอมถอยก้าวหนึ่งไม่ได้หมายถึงว่าคุณแพ้แต่ยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อจะตั้งรับและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปอันนั้นแหละคือหนทางของลูกผู้ชายนะครับหรือธุรกิจอย่างชางเพิงเจ้าสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่จะติดตามช่องเราไปด้วยกันฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ฉะนั้นสุดท้ายนี้นะครับเราก็หวังว่าท่านผู้ชมจะให้กำลังใจกับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับที่เราจะพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับกดปุ่มติดตามและสุดท้ายนี้นะครับเรามี4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่มโดยเฉพาะรายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ให้ทักมานะครับที่ Facebook นะครับ LINE กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็น LINE กลุ่มที่ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายก็เข้าไปพูดคุยกันได้เลยหาเพื่อนหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องหาอาจารย์หาที่ปรึกษาได้หมดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็หวังว่านะครับท่านก็จะสามารถทักเข้าไปที่ Facebook ได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับแล้วผมก็หวังว่าในสุดท้ายนี้นะครับเราช่องของเราจะมูลไปด้วยกันกับ Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ